เราเคยใช้นะฮะว่ามันมีผลอะไรบ้าง และนี่มันใช้ยังไงเนี่ย ปึ๊บ ไม่ไป ทีมงานครับ ไม่ขยับครับ อ๋อ โอเคนะครับงั้นขออนุญาตยืนมุมนี้แล้วกันนะครับ โอเคในฐานะคนตัวเล็กๆเนาะผมดำเกิงทองซ้อนกลีบนะครับผมก็เป็น ซี อี โอ ซี อี โอ Co-founder ของบริษัท Great Indeed นะครับบริษัทเล็กๆที่เพิ่งเปิดมาไม่นาน นะครับ แต่ว่าผมขอเอาคำพูดของคนตัวใหญ่ท่านหนึ่งนะครับมาพูดนะครับ อยากจะให้เป็นคำพูดตัวเองมากเลยเพราะมันเท่ นวัตกรรมมันสร้างความแตกต่างระหว่าง ผู้นำแล้วก็ผู้ตามนะครับ มันวัดกันแค่ตรงนี้เองนะฮะสิ่งที่เขา คุณสตีฟ จ็อบส์ใช้ในการทำธุรกิจนะครับในการดำเนินชีวิตก็คือคำว่านวัตกรรมนะครับ แต่ในฐานะ ที่เราพอเราเริ่มทำธุรกิจเราเริ่มทำ สินค้าเองเนี่ย เราเคยได้ยินคำว่านวัตกรรมมาบ่อยมากแล้วก็ใครก็พูดถึง innovation innovative แต่มันเอามาจากไหนอ่ะ ตอนนั้นเราไม่รู้จริงๆว่าแล้วเราจะ หานวัตกรรมมายังไงเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเวลาทำธุรกิจไม่มีใครอยู่ใน Red Ocean นะครับทุกคนอยากอยู่ใน Blue Ocean นะครับอยากกระโดดเข้าไปแล้วเราเป็นคนเดียว สิ่งที่ช่วยเราได้คือนวัตกรรมแต่มันเอามาจากไหนนะครับเพราะว่าขออธิบายก่อน background ผมไม่ใช่นักวิจัยเลยนะครับเป็นผมจบปริญญาตรีเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์มาต่อ เอ็ม บี เอ จุฬาแต่ชีวิตพลิกผันคือตั้งแต่เด็กไม่ได้อยากทำงานด้านสายธุรกิจเลยนะครับเรียนจบมาก็คือทำโฆษณาครับ ชีวิตก็คืออยู่กับกองถ่ายอยู่กับการถ่ายหนังถ่าย print ad ทำงานครีเอทีฟมาตลอดนะครับสิบกว่าปีที่เป็นลูกจ้าง เอเจนซี่ใหญ่ๆทั้งค่ายญี่ปุ่นค่ายยุโรปค่ายฝรั่ง จนตอนนั้นสิ่งที่คิดก็คือพอคนสายงานครีเอทีฟอะครับ อยากจะทำอะไรเองก็คือเปิดเปิดเอเจนซี่เองซึ่งเราก็มาเปิดเองอีกสิบกว่าปีนะครับก็ก็ทำบริษัทโฆษณาของตัวเองมาอีกสิบกว่าปีแต่ว่า ชีวิตมันก็พลิกผันอีกแล้วนะครับเพราะว่า พอเราอยากเราเราทำโฆษณามาทั้งชีวิตอะแต่แต่ในชีวิตผม พอเราขายงานโฆษณาครับลูกค้ามักจะพูดแล้วก็ท้าทายผมเสมอเลยว่า คุณใช้งบ budget ขนาดนี้เนี่ยถ้าเป็นแบรนด์ของคุณเองถ้าเป็นสินค้าของคุณเองคุณจะทำจริงเหรอ เพราะว่าเรากำลังขายฝันอาชีพนักโฆษณาคือขายฝันว่าคุณต้องทำอย่างนี้นะแคมเปญออกมาใช้เงินเท่านี้ ปึ๊บปึ๊บโห awareness เท่านี้ engagement เท่านี้ยอดแต่ไม่เคยพูดถึงเรื่องยอดขายเลยเพราะไม่ใช่หน้าที่ของนักโฆษณานะครับ ลูกค้าท้าเสมอเราก็เออเดี๋ยวจะทำให้ดู แต่จะทำอะไรอ่ะ คิดไม่ออกเหมือนกันตอนนั้นคิดไม่ออกว่าอยากทำมีแต่ความอยากมีแต่ passion อยากทำแต่ไม่รู้จะทำอะไร จนมาวันหนึ่งครับ ลูกสาวผมเกิดไม่สบายขึ้นมานะครับ แล้วก็สิ่งที่เราก็พอพอจะมีความความรู้อยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ ว่า ถ้าเด็กอายุไม่ถึงห้าขวบ ถ้าเขาไข้สูงเขามีโอกาสที่ชักได้ เพราะฉะนั้นเราก็ทำเหมือนที่พ่อแม่เราเคยทำก็คือ จับเช็ดตัวครับ ลูกไม่สบาย ตอนนั้นขวบกว่าๆพอไม่สบายปุ๊บเราก็ ผ้าอยู่ไหน กะละมังอยู่ไหน แล้วจับเช็ดตัวเช็ดบนเตียงเช็ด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 ไปเช็ดมาเปียกเละเทะนอนต่อก็ไม่ได้ ที่สำคัญคือเช็ดไปแล้วไข้ก็ไม่ลดนะครับ ในที่สุดณเวลาประมาณตีหนึ่งก็ต้องขับรถไป admit ที่โรงพยาบาลนะครับ แล้วภาพที่เราเห็นก็คือ พยาบาลเช็ดตัวลูกเรา ตอนนั้นสิ่งที่เห็นก็คือทุกห้องที่เป็นห้องหัตถการในโรงพยาบาลมีเด็กโดนเช็ดตัวครับ และเด็กทุกคนร้องไห้เพราะเขาเจ็บ พยาบาลก็พยายามจะพูดกับเราว่า มันจำเป็นนะคุณพ่อ มันจำเป็น ต้องเช็ดแรงๆ เพื่อเปิดรูรูขุมขน เปิดรูขุมขนความร้อนจะได้ออกมาไม่งั้นน้องชัก เราก็ด้วยความเถียงอะขี้เถียงบางคนขี้เถียง ผมไม่จำเป็น เช็ดเบาๆก็ได้ พยาบาลก็จำเป็นเราก็ไม่จำเป็นจำเป็น แล้วก็เดี๋ยวจะทำให้ดูทำยังไงก็ได้ให้ไม่ต้องเช็ดตัวแรงและไข้ลด ตอนนั้นก็เลยคิดว่า เออ ไม่เคยมีนะ การเช็ดตัวลดไข้อะไรที่ใช้เช็ดตัวลดไข้ แล้วมันลงโดยที่ไม่ต้องเช็ดตัวแรง นั่นคือสิ่งที่คิดในหัววนไปวนมา ก็มานั่ง research ว่า เอ ถ้าเราจะทำสิ่งสิ่งนี้ขึ้นมาเนี่ย มันมีวิธีการอะไรบ้างนะครับ ซึ่งในการทำนะครับ มันก็ ประกอบด้วย หัวข้อใหญ่ ๆ ก็คือหนึ่ง research เอง นะครับ เราต้องมีแผนก อาร์ แอนด์ ดี นะครับ เราต้องมีนักวิจัย ซึ่งมองไปในออฟฟิศมีแต่ครีเอทีฟและกราฟิก คุยกันเรื่องวิจัยคุยกันไม่รู้เรื่อง ทางนี้ไม่น่าใช่ ก็เลยมานั่งคิดว่า เราหามืออาชีพดีกว่า เราจ้างวิจัยได้ไหม สิ่งที่คิดตอนนั้นคิดแค่นั้นเองครับ คิดแบบโง่ๆแบบคนไม่รู้เรื่องอะไรเลย เออนั้นเราไปหาคนที่เขาเขาทำเป็น นะ จ้างเขาวิจัยหรือจะไปหา licensing คำว่า licensing เริ่มหลังจากที่เราเริ่มหาข้อมูลเออ licensing แล้วก็จริงๆ ลองค้นงานวิจัยต่างๆ ค้นงานวิจัยใน Google ตอนนั้นยังไม่มี ChatGPT เนาะ ค้น Google ก็ไม่เห็นมีอะไรก็มีผลวิจัยบางอย่าง แต่มันไม่ได้เกี่ยวข้องซะทีเดียวก็เป็น ค่อนข้างที่จะ จะจะจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องสไลด์ผมหายครับ สักครู่นะครับ นอกจากตัวจะมาช้าแล้วสไลด์ยังมาช้าด้วย หน้าจอไม่ขึ้นครับ มาแล้วครับมาแล้วครับผม โอเคตอนนั้นก็เลย คิดว่า อาร์ แอนด์ ดี ในองค์กรไม่ work ไม่ work แน่ๆไม่มีเราไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยเรา อาร์ แอนด์ ดี เองไม่ได้แน่ๆหา licensing ก็เพิ่งมารู้จักครั้งแรกในชีวิตตอนที่เราเริ่มเนี่ยแหละแล้วก็หาดูก็ไม่มีอะไรที่มันจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราเราอยากได้เลยตอนนั้นก็เลยอ่ะง่ายสุด จ้างนักวิจัย แต่ว่าใครอ่ะ ในวงการถ้าถามผู้กำกับเก่งๆต่อซีโนอย่างเงี้ยรู้จัก นะครับ แต่ว่านักวิจัยในหัวคือไม่รู้จักใครเลยสักคนนะฮะ สิ่งที่ทำได้ครับ Google ครับตอนนั้นคิดอะไรไม่ออก Google อย่างเดียวนะครับนักวิจัยไทยเก่งๆ ขึ้นมาเพียบเลยแล้วก็เฮ้ยเมืองไทยเก่งนี่ว่า ขอโทษนะครับพูดไม่ค่อยเพราะอ่ะนักวิจัยเพียบเลยครับ แล้วก็มีชื่อศาสตราจารย์นู่นนี่นั่นมาเต็มไปหมดแล้วก็ค่อยๆไปดูประวัติแต่ละท่านนะครับจนในที่สุดเราก็เออมาสสสสกิดกับชื่อของท่านอาจารย์บีนะครับท่านอาจารย์พรอนงค์อลามวิทย์นะครับที่จุฬานะครับเพราะว่าลองดูประวัติแกแล้วแกก็มีความเพราะเราด้วยส่วนตัวผมเป็นคนชอบสมุนไพรนะครับสมุนไพรไม่ได้ไว้ไว้เพื่อการบันเทิงนะครับสมุนไพรไทยนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คิดก็คืออยากจะเอาสมุนไพรไทยมาทำให้เป็นนวัตกรรม ต้องย้อนกลับไปก่อนจริงๆแล้วตอนตอนที่เรียนมหาวิทยาลัยเนี่ย มันเป็นความคาใจหนึ่งอย่างในชีวิตตอนนั้นเหมือนเราไปไปเข้าค่ายในสุขเรียกศูนย์สมุนไพรเหรอเป็นเป็นศูนย์ศึกษาสมุนไพร ก็ไปเข้าค่ายอยู่ในนั้นประมาณสองคืนภาพที่เห็นคือเอ๊ะ ทำไมมีคนญี่ปุ่นเต็มเลย นอกจากเรามีคนญี่ปุ่นเต็มเลยแล้วก็ไปถามเขาก็ไปคุยไปคุยมาเขามาขุดสมุนไพรไทย เพื่อมาวิจัยแล้วเขาก็ไปจด patent พอจด patent เขาก็มาให้คนไทยซื้อ patent ตอนนั้นก็รู้สึกว่า ทำไมอ่ะสมุนไพรก็ของบ้านเรา แต่เราต้องไป จ่ายค่า patent ให้เขาก็เลยรู้สึกว่าอยากทำให้สมุนไพรไทยเราเนี่ย กลายเป็นอะไรที่เขาว่าต้องมาหาที่เราบ้างเราอยากมี patent เกี่ยวกับสมุนไพรบ้างก็เลยรู้สึกว่าตอนนั้นคืออยากทำสินค้าที่เกี่ยวกับสมุนไพรนะครับแล้วก็ธรรมชาติพอไปเจอปุ๊บอ่ะท่านอาจารย์บี สิ่งที่ทำคือ พยายามติดต่อแกให้ได้ ซึ่งก็ไม่ไม่ง่ายครับไม่ง่ายที่ในการที่จะ contact เราไม่รู้จักเขาเขาไม่รู้จักเราแต่เราเข้าไปเราก็ เราก็ขายฝันขายฝันล้วนๆเลยครับขาย passion ตัวเองว่าอยากให้มันเป็นอย่างเงี้ยขายฝันจนแกเออ น่าสนใจนะ มาทำกันงั้นมาวิจัยกัน จน เอ้ย อ่ะจนในที่สุดตอนนั้นก็ได้ จ้างทางคณะเภสัชจุฬานะครับทำวิจัยสินค้าตัวนี้ขึ้นมา ซึ่ง ตอนนั้นใช้เวลาอยู่ประมาณปีกว่าๆปีครึ่งเกือบสองปี ในการวิจัยด้วย แล้วก็ทดสอบทางคลินิกด้วยนะครับ จนในที่สุดก็สำเร็จ ซึ่งซึ่งเราก็ดีใจมากนะครับ เพราะว่าแกก็บอกว่าปกติงานวิจัยเนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยสำเร็จนะฮะแต่ครั้งนี้มันสำเร็จจนออกมาเป็นสินค้าตัวนี้ที่ตอนนี้ก็ขายอยู่ในในตลาดแล้วนะครับ ก็ เราตั้งชื่อแบรนด์ว่า d a c Cooler ครับผมซึ่งจะใช้สารสกัดหลักจากธรรมชาติล้วนๆ ไม่มีสารเคมีเลยนะครับ หลักๆก็คือมะนาวไพลใบยะนางเปปเปอร์มินต์สมุนไพรบ้านๆนี่แหละ ที่เราเอามาทำให้มันช่วยการเช็ดตัวลดไข้ ที่ทดสอบทางคลินิกแล้วว่า ดีกว่าผ้าชุบน้ำสองเท่า นะครับ ซึ่งอันนี้เราก็จด patent เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งตอนที่ทำเราก็ค่อนข้าง concern กับเรื่องของ Eco Friendly นะฮะตั้งแต่ ห้าหก ปีที่แล้วก่อนที่คำว่ากระแสของ บี ซี จี จะมา แต่เรารู้สึกว่า เรา รักลูกอะ รักโลกด้วยไหม ทุกอย่างก็เลยมาด้วยคอนเซ็ปต์ที่รักลูกแล้วรักโลกด้วย ตัวผ้าที่เราใช้ก็เป็นใยธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝังดินก็คือย่อยสลายนะครับ ทุกอย่างเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ สารสกัดทั้งหมดไม่มีสารเคมีไม่มีแอลกอฮอล์ตัวซองอลูมิเนียมที่ใช้ก็เอาเป็นเกรดที่รีไซเคิลได้นะครับ ตัวกล่องกระดาษทั้งหมดที่ใช้ ก็เป็นตัวที่มาจากป่าปลูกมีมาตรฐาน เอฟ เอส ซี นะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเราพยายามจะ ทำให้มันรักโลกที่สุด จน มันก็เลยตอบโจทย์จาก day one เมื่อ ห้าหก ปีที่แล้ว ตอบโจทย์ขึ้นมาทุกอย่างพอ บี ซี จี เข้ามาเราสามารถตอบโจทย์ความต้องการของของผู้บริโภคและของต่างชาติ จนตอนนี้เราก็ส่งออกแล้วนะครับ เพราะเราผ่านมาตรฐานของเขาหมดนะครับ อ่ะนี่ก็คือที่พูดไปเรื่องว่าสารสกัดหลักก็มีหลักๆสี่ตัวนะครับ แต่มันก็มีสูตรลับบางอย่างในการที่เราใช้นะครับ ซึ่งก็นี่แหละครับ ทดสอบทางคลินิกออกมา มันสามารถลดไข้ได้ดีกว่าการใช้ผ้าชุบน้ำสองเท่านะครับ ที่ทำที่โรงพยาบาลจุฬา อันนี้ก็เรื่องของความรักโลกกันนะครับ ว่ามันเป็นผ้าผืนใหญ่ๆอย่าเรียกว่าผ้าเลย ผมเรียกว่าผ้าแต่จริงๆมันเหมือนทิชชู่เปียก มันเหมือนทิชชู่เปียกผืนประมาณ เอ สี่ นะครับ ที่ฉีกซองออกมาแล้วก็เช็ดได้เลยนะครับ ใช้ครั้งเดียวทิ้งนะฮะแล้วก็ใส่เสื้อผ้าไข้ก็จะลด โอเค ที่พูดมาเนี่ยมันมันคือตอนเราทำเสร็จแล้ว แต่จริง ๆ แล้วอะครับ ก่อนที่เราจะได้สูตรอะ พูดตรงๆคือมันคือ เราต้องจ่ายเงินเนาะ เราต้องจ่ายเงิน ในการที่เราจะจ้างคณะเภสัชจุฬา เราก็ใช้เงินหลักแสนหลักล้านนะครับ ซึ่ง ถ้าในมุมคนตัวเล็กๆ เงินขนาดนั้นถามว่าเยอะไหมเยอะนะ มันมันก็ก็ก็เยอะอยู่นะซื้อรถได้คันหนึ่งอย่างเงี้ย แต่เรามองว่ามันไม่ใช่ค่าใช้จ่ายอะเรามองว่ามันคือการลงทุน มันคือการลงทุนเพื่อให้มันเป็นอาวุธอย่างหนึ่งที่เราจะใช้ในการสื่อสาร ในการตลาดนะครับ มันเป็นอาวุธอย่างหนึ่ง เพราะว่า ผมทำโฆษณาจริงๆ ถ้าใน สี่ พี มันคือ P ตัวสุดท้าย แต่เราทำสินค้าขึ้นมา ผมเน้นที่ P ตัวแรกคือ product product มันต้องดี เมื่อไหร่ที่ P ตัวแรกคุณแข็งแรง สาม P ที่เหลือตามมาง่ายมากเลยนะครับ คุณจะไปขายที่ไหนใครก็อยากให้คุณขาย คุณตั้งราคาแพงเขาก็ซื้อนะครับ แล้วคุณพูดอะไรออกไป มันก็มันก็หล่อพูดอะไรออกไปก็หล่อมันดูดี นะฮะเราก็เลยมองว่ามันคือการลงทุนนะครับ และที่สำคัญก็คือมีทุนต่างๆ ลงทุนไปแล้วเราก็ได้ทุนด้วย เราก็ไปขอทุนนะฮะ เราก็ได้ทุนจากทาง ไอ แท็บ สวทช ได้จากเทสฟัน ได้จากหลาย ๆ ที่นะครับ ที่มาช่วยเรา นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราลงทุนไป ถ้าถามว่าเราได้อะไรกลับคืนมานะครับ หนึ่งก็คือ การใช้งานวิจัยเนี่ย อย่างน้อยข้อแรกเลย เราแตกต่าง เราแตกต่างจากสิ่งที่อยู่ในท้องตลาด ถ้าพูดถึงการลดไข้ คนก็จะนึกถึงคูแพด ก็จะเป็นเจลเย็นแปะหน้าผากนะครับ ที่มีอยู่เกลื่อน แล้วทุกคนก็แข่งกันด้วยราคานะครับ วันนี้แบรนด์นี้หนึ่งแถมหนึ่งพรุ่งนี้แบรนด์นี้สองแถมหนึ่งเขาก็จะแข่งกันด้วยราคาแถมเขาไม่ได้มีประสิทธิภาพในการลดไข้ได้จริง นะครับ แต่เราออกมาปุ๊บเป็นแบรนด์เดียว ในโลกด้วยซ้ำเพราะว่าไปต่างประเทศก็ยังต้องอธิบายให้คนฟัง เพราะเขาก็ไม่เคยเจอสิ่งนี้มาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราแตกต่าง แต่ว่าเวลาผมทำผมมักจะพูดกับทีมงานกับลูกน้องเสมอว่า จะทำอะไรออกไปแตกต่างไม่ได้ อย่างน้อยก็ต้องโดดเด่นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็อยากจะฝากนักวิจัยด้วยนะครับว่า เวลาที่เราวิจัยอะไรขึ้นมา ผมว่า มองโจทย์จาก pain point จากตลาด แล้วเราทำสิ่งนั้นไปเซิร์ฟอย่างน้อยเราแตกต่างและเราโดดเด่นขึ้นมาได้ นะครับ โอเค อันนี้ก็ขอขอแอบแอบอวยตัวเองนะครับ ก็ทำเสร็จปุ๊บแน่นอนครับ เรา บริษัทเล็กๆ เรา ไม่มีงบการตลาดมากมาย เรา channel เราก็น้อยนะครับ แต่สิ่งที่เราจะเอามาชูได้คือความเป็นนวัตกรรม เพราะฉะนั้นอาวุธแรกที่ผมติดให้กับสินค้าคือรางวัลนวัตกรรม รางวัลไหนมี